กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่สิบหกสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผู้เฒ่านอนนานะครับผู้เฒ่านอนนานะครับให้มานะครับท่านผู้ชม สองตัวนะครับ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ศูนย์สาม แปดสาม อีกรอบนะครับ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ศูนย์สามแปดสามนะครับเลขกันนะครับท่านผู้ชมเลขกันนะครับห้าเจ็ด หกเก้าแปดเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับผู้เฒ่านอนนานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่สิบหกสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขปลดหนี้นะครับเลขปลดหนี้นะครับสามตัวบนนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม สี่เจ็ดเก้า เก้าสี่เจ็ด สี่เจ็ดเก้า เก้าสี่เจ็ดนะครับ สองตัวล่างนะครับท่านผู้ชม เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์นะครับโชคดีเฮงเฮงเลขปลดหนี้นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่สิบหกสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับอาจารย์พีนะครับอาจารย์พีนะครับ บนล่างนะครับข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชม เก้าห้า เก้าหก แปดศูนย์ แปดสาม เก้าห้า เก้าหก แปดศูนย์ แปดสามนะครับข้อมูลล่างนะครับท่านผู้ชม เจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดสาม ห้าสาม เจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดสาม ห้าสามนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์พีนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับงวดนี้โชคดีมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ